สวัสดีค่ะอาจารย์บีค่ะ วันนี้ค่ะอาจารย์บีนะคะ มีมีดนะคะ มีดใบใหญ่ใบยาวนะคะ 18 นิ้วมาให้ชมกันนะคะ นั่นก็คือ Ontario นะคะ ที่เราเรียกว่า Ontario Machete นะคะ นี่ดูเลย 18 นิ้วนะคะ ยาวมากๆสำหรับคนที่ชอบมีดเล่นมีดใหญ่ยาวหรือว่าหักล้างถางป่าถางพงนะคะ นี่อ่ะเดี๋ยวจะให้ดูกันวันนี้ แล้วก็จะให้ดู 2 แบบด้วยนะคะ อันนี้นะคะก็คือ Machete 6145 นะคะ ใบ 18 นิ้วนะคะ นั่นก็คือถ้ารุ่นเนี่ยก็คือ 6145 1-18 นิ้วนะคะ รุ่นนี้นะคะ ด้ามก็จะเป็นแบบนี้ให้ดูกันก่อน มาดู ตัวนี้นะคะจะเหมือนกำมะหยี่เห็นผิวไหมคะวับแวบวับแวบนะคะ ผิวเนียนๆเป็นกำมะหยี่เลยนะคะ สันก็ขึ้นคมมาแล้วส่วนหนึ่งนะคะ สามารถใช้ฟันได้นะคะ ได้เลย แต่ถ้าใครที่ชอบความคมเพิ่มขึ้น เราสามารถรับตัดคมได้อีกนะคะ ใบมีดเป็นเหล็ก high carbon 1095 นะคะ เป็น full tang นะคะ มาดูที่ตัวด้าม ตัวด้ามมันนี่เป็นพลาสติกหล่อขึ้นมานะคะ เป็น full tang เห็นไหมคะ แล้วเขาก็จะเชื่อมยึดด้วยน็อตเลยนะคะ ก็เข้าขันเข้าเลย ตรงนี้จะพิมพ์ว่า Ontario Knife US นะคะ ส่วนอีกด้านหนึ่งจะไม่มีนะคะ ตัวนี้ความแข็งอยู่ที่ 52ถึง55 นะคะ ความยาวของใบ เดี๋ยวอาจารย์ไว้ท่านี้นะ ตั้งแต่ปลายมีดนะคะ ยันมาโคนมีดตรงนี้นะคะ อยู่ที่ประมาณ 18 นิ้วนี่นะคะ มาถึงนี่ ส่วนด้ามเนี่ยก็อยู่ประมาณ 5 นิ้วนะคะ รวมไปเสร็จแล้วเนี่ยมันอยู่ตกประมาณ 23.3 หรือเกือบ 24 นิ้วนะคะ รวมแล้วสำหรับคนที่ชอบมีดเล่มยาว แล้วก็ถางป่าถางพงได้ดีนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นพลาสติกหล่อขึ้นมานะคะ เป็นพลาสติก ก็ทนทานพอสมควรนะคะสำหรับใครที่ชอบมีด แต่ตรงนี้บอกให้ฟังมันจะมีความบุ๋มลงไปนิดนึง นะคะ ถ้าถามในดุลพินิจของอาจารย์บี เอาเป็นความรู้สึกส่วนตัวแล้วกัน รู้สึกยังไม่ค่อยประทับใจสักเท่าไหร่ในจุดนี้นะ แต่บางคนก็ชอบ ถามว่ามันมีผลกับการใช้มีดไหมไม่มีผลนะ แต่อาจารย์ บีรู้สึกมันเป็นความรู้สึกของผู้หญิงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ แต่อาจารย์บีรู้สึกจับมันแล้วมันไม่ smooth อ่ะ แต่ผู้ชายหลายคนก็ชอบนะคะทรงนี้โอ้โหผลิตมาแบบนานมากนะคะ แล้วก็มานิยมใช้เพราะว่ามันในยุคของสงครามที่อเมริกาสงครามเวียดนามอะไรเงี้ยค่ะนะคะทหารอเมริกาก็ใช้นะคะออนทาริโอก็ผลิตให้กับอเมริกานะคะ ก็เป็นทรง machete หรือที่ประเทศไทยหรือชาวไทยเราเรียกว่าสปาร์ต้านั่นเองนะคะ นี่แหละค่ะเนี่ยคือต้นแบบของมีดสปาร์ต้าที่คนไทยเรียกนะคะ นี่ต้นแบบจริงๆคือแบบนี้นะคะ แต่มันจะแตกต่างกับมีดชาวสปาร์ต้านะคะ คนละแบบเลยถ้ามีคำว่าชาวสปาร์ต้านั่นคือ เขาจะใช้มีดอีกแบบหนึ่งชาวสปาร์ตาเนี่ยจะอยู่ไปทางตอนใต้นะคะของกรีกนะคะ เป็นนครรัฐนครหนึ่งนะคะ เป็นอยู่ในอาณาจักรของกรีกนะคะ ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง แต่นี้สปาร์ตานี้เราเรียกกันในหมู่คนไทยที่ส่วนใหญ่นิยมพูด แต่มันคือมีดมาเชเต้นั่นเองนะคะ ตัวใบเนี่ยเห็นไหมคะวิบวับวิบวับนะคะ เคลือบไปด้วยสังกะสีฟอสเฟตนะคะ สังกะสีฟอสเฟตหรือว่าซิงค์ฟอสเฟตนั่นเองนะคะ น้ำหนักโดยรวมแล้วเนี่ยก็อยู่ประมาณ 1 กิโลนะคะ รวมแล้ว 1 กิโล ถามว่าหนักไหม เวลามาจับแล้วด้วยความที่ใบมีดมันยาว มันก็มีความ balance ของน้ำหนักอยู่นะคะ ก็ไม่ได้หนักมากมายนะคะ เหมาะแก่การที่จะฟันอยู่แล้วนะคะ สำหรับใครที่ชอบก็แนะนำ ส่วนตัวข้างท้ายเขาก็จะมีตัวห้อยๆแบบนี้นะคะ หรือกันที่เรามองออกมาเนี่ย เพื่ออะไรคะ การลื่นนะคะ การล็อกต่างๆ ก็ได้ดีพอสมควรนะคะ จุดนี้ ตรงนี้ก็มีกันไม่ให้มือลื่นไปโดนมีดนิดหนึ่งนะคะ ก็ได้อยู่ตรงนี้ก็สามารถร้อยเชือกได้เป็นรู นะคะ ก็ถือว่าสำหรับคนที่ชอบมีดเล่มยาว ตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่คนนิยมนะคะ ในทหารอเมริกันหรือคนอเมริกันที่ชอบเข้าป่าเข้าดงก็นิยมใช้ตัวนี้เหมือนกันนะคะ ต่อมาอาจารย์บีเดี๋ยวจะขอให้ดูปลอก ซึ่งปลอกก็จะเป็นพลาสติก ถามว่าบางที่ก็ไม่มีปลอกให้ บางที่ก็มีให้ก็แล้วแต่ที่เราจะไปเลือกซื้อนะคะ แต่ถ้าซื้ออาจารย์บีมันมีปลอกให้ด้วย เป็นปลอกพลาสติกค่ะ ก็แต่มันอาจารย์ตรงนี้เป็นเหล็กนะคะ ติงอยู่ตรงนี้นิดนึง อันนี้ made in ไต้หวันนะคะ ปลอก made in ไต้หวัน ส่วนในตัวนี้นะคะก็จะเป็นเหล็กนะคะ เอาไว้เหน็บกับเข็มขัดสนามได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ พิเศษมีที่ลับมีดนะคะ มันเขาออกแบบและ create มานะคะประมาณว่าเวลาชักมีดออกมา ใบมีดก็จะมาลงล็อกแบบนี้ อยู่อย่างนี้นะคะ อยู่อย่างนี้ ใบมีดก็จะดึงมาแล้วก็ลงล็อกพอดีกับการลับมีดนะคะ แต่เอาตรงๆจากผู้ใช้งานจริงจากอาจารย์บีแล้วกันนะ มันไม่ได้อะมันใช้ ไม่ได้จริง นะคะ มันใช้ไม่ได้จริง เวลาดึงออกมาเนี่ย เวลาดึงออกมาแทนที่มันจะล็อกอยู่มันก็ไม่อยู่ไอ้นี่ก็ต้องอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็ต้องเอามือประคองไว้ ซึ่งมันเสียวมากในการที่จะบาดมือ แล้วมันก็รับไม่ได้จริง ซึ่งอาจารย์บีก็มองว่าไม่ต้องใช้พับมันลงไปเลย นะคะ ไม่เกิดประโยชน์ ออกแบบมายังใช้งานไม่ได้จริง ไอ้ที่ลับมีดเนี้ย ส่วนข้างในนี้อาจจะมีปลอกที่ ผลิตตัวใหม่มาหรือยังไม่แน่ใจ แต่อันนี้ค่ะ มันจะมีเหล็กที่มันเชื่อมอยู่กับข้างในมองไม่เห็นเนาะ ไอ้ตัวเนี้ย มันเชื่อมติดกับไอ้ปลอก และข้างในมันก็จะมีหมุด ซึ่งอันนี้คือปัญหา ปัญหาคือยังไงคะ นี่ทุกคนเห็นรอยนี่ไหมคะ นี่เลยค่ะ พอใส่เข้าไปปุ๊บ ใส่เข้าไปปุ๊บพอชักออกมาค่ะ ไอตัวหมุดที่มันเกินออกมานี่แหละค่ะ มันถากเนื้อมีดเลย ถากเนื้อมีดจนเป็นรอยอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าจริงๆแล้วคนใช้งานเนี่ยก็จะไม่ซีเรียสนะ คนใช้งานจริงไม่ซีเรียสเพราะว่ายังไงก็ใช้มีดอยู่แล้ว แต่ถ้าคนที่คิดอยากจะสะสมด้วยก็จะรู้สึกนิดนึงอะว่าเอ๊ะมันถากมีดเราเป็นรอย แต่ถามว่ามันไม่ได้กินเข้าไปทำให้เนื้อมีดเสียหายนะ แต่ด้วยความที่มันลงเป็นซิงค์ฟอสเฟตสีดำ มันเลยเห็นเป็นสีอย่างเงี้ย แต่ถ้าเราใช้งานไปเรื่อยๆอะค่ะ ยังไงมีดมันก็ต้องมีการเช็ดขัดล้างอยู่แล้วนะคะ มันก็จะมีรอยเรื่องปกตินะคะ แต่ถ้าถามอาจารย์บีก็ยังไม่ตอบโจทย์นะว่ามันควรจะต้องปรับปรุงไอ้ตรงเนี้ยด้วยนะคะ ทีนี้ไอ้ตัวนี้เนี่ยมันคือ 1-18 นิ้วนะคะ แต่อีกตัวหนึ่งที่จะโชว์ก็คือเหมือนกันเลยคุณสมบัติเหมือนกันเลยนะคะ 18 นิ้วเหมือนกัน แต่มีกระบังกันมือนะคะ เดี๋ยวชักให้ดู นี่นะคะ อันนี้จะมีกระบังกันมือ อันนี้เขาเรียกว่า D handle นะคะ เอาไว้สำหรับกันมือหลายๆคนก็เราไปหักป่าถางพงก็กันมือได้นะคะ กันอันตรายได้ คุณสมบัติเหมือนทุกอย่างทุกประการที่พูดไปเมื่อกี้หมดเลยนะคะ เป็นใบเป็นเหล็กไฮคาร์บอนนะคะ เป็น full tang ทุกอย่างเคลือบซิงค์ฟอสเฟตเหมือนกันนะคะ ใบ 18 นิ้วเหมือนกันนะคะ ต่างกันแค่อย่างเดียว มีกระบังกันมือกับไม่มีกระบังกันมือ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตัวด้ามอันนี้นะคะ เขาจะเป็นพลาสติกที่หล่อขึ้นรูปมาเนี่ย เป็น full tang นะคะ แต่ก็จะทำเป็นเขาเรียกว่าเหมือนกับ fill back D handle นะคะ D handle คือตรงนี้ค่ะ เหมือนตัว D ด้ามจับเป็นรูปตัว D fill back D handle นะคะทำเป็นลายขีดขีดเอาไว้เพื่อป้องกันในการลื่นไหล แล้วก็เพิ่มตำแหน่งในเรื่องของวิถีการล็อกมือได้ดีมากขึ้นนะคะ ตรงนี้จะพิมพ์ว่า Ontario Knife นะคะ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็ Ontario Knife เหมือนกัน ตรงนี้ก็จะเป็น Ontario Knife US นะคะ โอเค ทุกอย่างเหมือนกันเป๊ะนะคะ ก็อันนี้จะเรียกว่ารุ่น 18 นิ้ว แบบที่มีกระบังกันมือคือ 18 นิ้ว ส่วนแบบที่ไม่มีกระบังกันมือคือ 1-18 นิ้วนะคะ หรือ Machete 6145 นะคะ ก็สามารถดูกันได้นะคะ ขนาดทุกอย่างเท่ากันหมดเลยนะคะ น้ำหนักก็ประมาณ 1 กิโล ปลอกก็เหมือนกันเลยนะคะ แต่ถ้าใครอยากจะไปซื้อปลอกที่มันเป็นปลอกหนังหรือปลอกผ้าก็แล้วแต่นะคะ ก็ไปเลือกดูเลือกสรรกันได้นะคะ โอเค ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ เผื่อใครชอบมีดรุ่นใหญ่นะคะ มีดใบใหญ่นะคะ มีดใบยาวนะคะ 18 นิ้วก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่ง แต่ตัวนี้ตัวที่มีปลอกเนี่ย ตรงนี้นะคะเขาเนียนไปเลย เวลาจับมันก็จะไม่รู้สึก ไม่รู้สึก ตะขิดตะขวงใจสำหรับอาจารย์บีนะ คนอื่นอาจจะไม่รู้สึกก็ได้ อันนี้ก็จะเนียนๆไป จับง่ายไม่รู้สึกเจ็บมือหรือไม่รู้สึกขรุขระที่มือนะคะ โอเค อันนี้ก็แนะนำสำหรับใครที่ชอบเล่นมีดใบยาวใบใหญ่นะคะ อันนี้คือต้นแบบมีดสปาร์ต้าที่คนไทยพูดถึงเลย นะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ใครสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับการติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe และ ก็กดถูกใจกันไว้ด้วย กดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะคะ มีคลิปอะไรเดี๋ยวอาจารย์บีจะมาอัปเดตให้ฟังให้ดูใหม่นะคะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับการติดตามกันสวัสดีค่ะ